สำหรับทิศทางราคาทองคำในวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำยังสามารถปิดตลาดในแดนบวกได้ โดยราคาทรงตัวรักษาระดับเอาไว้ แต่การแกว่งตัวหรือการเคลื่อนไหวของทองคำไม่ได้กว้างมากนัก ทั้งนี้ต้องบอกว่าราคาทองคำยังไม่สามารถทำนิวไฮใหม่ หรือระดับสูงสุดครั้งใหม่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ที่ทองคำมีการเด้งหรือมีการดิดตัวขึ้นไปทดสอบ แล้วมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาทองคำมีการแกว่งอยู่ในกรอบทรงตัวรักษาระดับเอาไว้ รวมวันนี้ด้วยเป็นวันที่สามแล้ว อย่างไรก็ตาม แม้ว่าทองคำจะสามารถทรงตัวหรือเคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงได้ แต่แรงซื้อในฝั่งของตัวทองคำก็เริ่มเบาลง ประกอบกับเราเริ่มเห็นในส่วนของแรงขายทำกำไรในทองคำสลับกลับลงมามากขึ้น หลังจากดอลลาร์สหรัฐเริ่มมีสัญญาณของการกลับมาแข็งค่า ดอลลาร์ในช่วงเช้าวันนี้มีสัญญาณของการแข็งค่าขึ้นตอบรับบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดสาขาไม่ว่าจะเป็นเฟดแอตแลนตา เฟดซานฟรารวมทั้งผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐ คุณแมรี่แดลี่ มีการออกมาสนับสนุนให้ธนาคารกลางสหรัฐยังคงเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอย่างต่อเนื่อง เพื่อกดดันหรือคุมให้เงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูงมีสัญญาณของการชะลอตัวลง ปัจจัยดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามากดดันการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของตัวราคาทองคำแต่ทองคำก็ยังสามารถทรงตัวหรือรักษาระดับเอาไว้ได้ โดยได้รับแรงหนุนจาก World Bank หรือว่าธนาคารโลกมีการออกมาปรับประมาณการการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกลดลง จากก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์ว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เศรษฐกิจโลกจะขยายตัว สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ล่าสุด World Bank มีการปรับประมาณการว่าเศรษฐกิจโลกในปี สองพันยี่สิบสาม อาจจะขยายตัวเพียงแค่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการขยายตัวต่ำกว่าระดับ สองเปอร์เซ็นต์ และการขยายตัวที่ต่ำกว่าระดับเงินเฟ้อ เป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า World Bank คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโลกในปี สองพันยี่สิบสาม จะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยอย่างชัดเจน ปัจจัยดังกล่าวกลับมาเป็นปัจจัยที่กดดันการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง และก็กระตุ้นทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย นอกจากนี้หากมองเข้าไปในไส้ในของรายงานของ World Bank พบว่า World Bank เองมีการปรับประมาณการการขยายตัวของเศรษฐกิจของสหรัฐ จากช่วงก่อนหน้าปรับตัวลดลงเช่นเดียวกัน ทางนี้มีการปรับประมาณการเศรษฐกิจสหรัฐจากการขยายตัวที่ระดับ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่บวก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โดย World Bank ให้เหตุผลว่าการขยับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนโยบายของบรรดาธนาคารกลางสหรัฐและธนาคารกลางอื่นๆ ยังคงเป็นปัจจัยหลักในการกดดันการฟื้นตัวขึ้นหรือการขยายตัวของเศรษฐกิจในปีนี้ ความเสี่ยงดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยที่กดดันการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงกดดันดอลลาร์สหรัฐให้มีโอกาสปรับฐานหรือมีโอกาสอ่อนตัวลงซึ่งส่งผลเชิงบวกต่อทองคำนอกจากนี้ World Bank มีการปรับประมาณการการขยายตัวของเศรษฐกิจในฝั่งจีนและหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นทั้งนี้มีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจีนจะมีการขยายตัวได้ถึง สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้หลังจากก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจีนจะขยายตัวเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มุมมองเชิงบวกต่อการที่เศรษฐกิจจีนจะมีโอกาสฟื้นตัวหรือมีโอกาส rebound ขึ้นเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กลับมาสนับสนุนให้หยวนของจีนแข็งค่าขึ้นและก็กระตุ้นให้มีแรงซื้อทองคำจากทางฝั่งจีนที่มีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นรวมทั้งการแข็งค่าของหยวนการแข็งค่าของสกุลเงินในภูมิภาคเอเชียตามการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจอาจจะมีสัญญาณของการฟื้นตัวหรือเติบโตมากยิ่งขึ้นถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่กลับไปกดดันดอลลาร์ให้มีการอ่อนตัวลงจึงเป็นปัจจัยที่กลับมา support หรือสนับสนุนให้ทองคำยังสามารถเคลื่อนไหวหรือทรงตัวอยู่ในระดับสูงได้สำหรับปัจจัยที่อยากจะให้จับตานะครับในส่วนของคืนวันพุธนี้ไม่ได้มีตัวเลขอะไรที่สำคัญมากนักนะครับมีเพียงแค่ตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบจาก อี ไอ เอ เท่านั้นขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจที่อยากจะให้ไปโฟกัสหรือจับตาจะเป็นการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ นะครับซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อของสหรัฐที่เฟดจะใช้ในการพิจารณาหรือตัดสินใจปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินซึ่งถ้า ซี พี ไอ เพิ่มขึ้นหรือเพิ่มมากกว่าที่คาดการไว้จะเป็นปัจจัยที่ไปหนุนให้อัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นและก็จะกลับมากดดันในส่วนของตัวทองคำนะครับล่าสุดจาก consensus เลยมีการคาดการณ์ว่า ซี พี ไอ หากเทียบเป็นรายปีอาจจะมีสัญญาณของการชะลอตัวลงจากระดับ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับถ้ามีการเปิดเผยหรือมีการประกาศออกมาในช่วง สองทุ่มครึ่งของคืนวันพฤหัสแล้วเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์หรือเป็นไปตาม consensus เรามองว่าจะเป็นปัจจัยบวกต่อทิศทางราคาทองคำและจะทำให้นักลงทุนเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นว่าการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์เฟดจะขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ ยี่สิบห้า basis point แต่อย่างไรก็ตามหากอัตราเงินเฟ้อมีสัญญาณของการเร่งตัวขึ้นหรือว่าสูงมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยที่กดดันหรือเร่งตัวให้เฟดมีความจำเป็นต้องขยับอัตราดอกเบี้ยนโยบายสูงกว่าที่เคยส่งสัญญาณไว้หรือที่ตลาดคาดการณ์ก็อาจจะทำให้เกิดกระแสการคาดการณ์ว่าเดือนกุมภาพันธ์เฟดจะมีความจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยสูงถึงระดับ ห้าสิบ basis point ปัจจัยดังกล่าวจะกลับเป็นหนุนให้ดอลลาร์แข็งค่าได้อย่างต่อเนื่องกลับมาเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของตัวราคาทองคำดังนั้นตัวเลข ซี พี ไอ ถือว่าเป็นตัวเลขไฮไลท์สำคัญที่อยากจะให้นักลงทุนจับตาอย่างใกล้ชิดสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับแม้ว่าทองคำจะทรงตัวหรือเคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงนะครับแต่ต้องบอกว่าแนวต้านในโซน หนึ่งพันแแปดร้อยแปดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นแนวต้านในระดับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับประกอบกับวันนี้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาด้วยนะครับอาจจะทำให้ทองคำเกิดการอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาอาจจะต้องสังเกตดูครับว่าการทิ้งตัวหรือการอ่อนตัวลงมาของทองคำในระยะสั้นจะทำระดับต่ำสุดจากวันก่อนหน้าหรือเปล่าถ้ามีการทำนิวโลใหม่หรือทำระดับต่ำสุดจากวันก่อนหน้าเรามองว่าแรงขายในฝั่งทองคำจะเพิ่มมากขึ้นนะครับอาจจะเห็นทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ดังนั้นในระยะสั้นเลยถ้าทองคำมีโลใหม่หรือทองคำยังไม่ผ่านต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ใครที่มีทองคำอยู่แนะนำให้ทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการเปิดสถานะขายในฝั่งตลาด ที เอฟ อี เอ็กซ์ หรือ จี โอ เอช ยี่สิบสาม ให้ตั้งจุด stop loss หรือจุดตัดขาดทุนถ้า Gold Spot หรือทองคำต่างประเทศเกิดดีดตัวขึ้นแรงหรือผ่านแนวต้านสำคัญบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หนึ่งแปดเก้าแปด จะเป็นกรอบหรือ channel ของทิศทางขาขึ้นของทองคำในระยะสั้นนะครับดังนั้นหลายครั้งเลยที่ทองคำขยับหรือปรับตัวขึ้นมาชนกรอบหรือชนแนวต้านด้านบนแล้วไม่ผ่านจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาในระยะสั้นเราจึงใช้จังหวะที่ทองคำขยับหรือดิดตัวเข้าใกล้ระดับดังกล่าวในการเปิดสถานะขายเล่นสั้นรอจังหวะที่ทองอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาที่กรอบแนวรับด้านล่างค่อยทำการเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับทางนี้เนี่ยให้แนวรับในโซน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า เป็นรับย่อยรับสำคัญเป็นกรอบหรือ channel ของทิศทางขาขึ้นในช่วงสั้นบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดในส่วนของระดับดังกล่าว YLG ยังมองว่าโซนดังกล่าวถือว่าเป็นโซนปลอดภัยในส่วนของการเข้าซื้อก็จะยังคงเห็นการขยับหรือการปรับตัวขึ้นต่อของทองคำในช่วงถัดไปได้ดังนั้นกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ไม่แนะนำให้ไล่ซื้อนะครับอาจจะแนะนำไปแล้วสักของการรอจังหวะของการเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาแต่ถ้าใครมีทองคำอยู่อาจจะแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงหรือเป็นการเล่นรอบนะครับวันนี้ค่าเงินบาทมีการอ่อนค่าขึ้นมาเคลื่อนไหวอยู่แถวแถวระดับ สามสิบสามบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ทำให้ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า หาก convert จาก Gold Spot มาเป็นทองคำแท่งในประเทศได้ระดับราคาขายในระดับราคาที่ค่อนข้างดีนะครับเราให้ราคาขายหรือแนวต้านที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทถึงระดับ สามหมื่นสองร้อย บาทต่อบาททองคำขณะที่กรอบแนวรับด้านล่างจะอยู่ที่ระดับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงระดับ สองหมื่นเก้าพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำสำหรับวันนี้ครับ YLG Bullion International นะครับมีโปรโมชั่นในส่วนของโปรแกรมออมทองใครที่ออมทองเก็บเอาไว้แล้วอยากจะถอนทองคำหรือเบิกทองคำออกไปนะครับตอนนี้เนี่ย YLG ลดค่าบล็อกหรือค่ากำเนิดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าถ้าขายทองคำแล้วต้องการถอนเงินออกไป ก็สามารถถอนผ่าน เอส ซี บี โดยฟรีค่าธรรมเนียมนะครับ นอกจากนี้นะครับ YLG Bullion International ยังมีแอปพลิเคชัน Go Investment สามารถซื้อหรือขายทองคำได้ทั้งหมด ห้า สกุลเงินนะครับ ช่วงนี้การเทรดทองคำผ่านแอปพลิเคชันดังกล่าว ลดเงินวางหลักประกันลงจาก หนึ่งแสน เหลือ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะติดต่อหรือเปิดบัญชี ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ YLG Bullion International ได้นะครับ ทางนี้ทางนั้น YLG ไปจับมือกับธนาคารกรุงไทย ในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตัง สามารถซื้อขายทองคำผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ในหัวข้อ Go Wallet ได้นะครับ ต้องบอกว่าราคาซื้อและก็ราคาขายของทองคำดีมากๆเลยในแอปพลิเคชันดังกล่าว ถ้าสนใจก็สามารถกดเข้าไปดูในหัวข้อดังกล่าว แล้วก็สมัครเปิดบัญชีแล้วก็ซื้อขายทองคำกับ YLG ได้ครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับ ขอให้โชคดีในการลงทุน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ